มาดูหมายตกปลากดวันนี้ครับนะ หมายสวยๆครับ น้ำไม่เยอะครับน้ำเบาๆซูมไหมล่ะกล้อง น้ำไม่ถึงกับแดงเนาะ น้ำสีออกสีชาๆครับ น้ำขุ่นๆนิดนึง ไหลเบาๆ นะครับหย่อนตรงนี้เลย อ่ะมาดูปลา <laughs> เอาเรื่องครับ หมายเดียวครับนานานี่ หมายเดียวนะนี่ เกือบเต็มกระชังเกือบเต็มกระชังครับน่าจะมี10 โลไม่ขาดแล้วครับ หนักอึ้งเลยครับเหยื่อหมดพอดีครับ เหยื่อนิดนึง เหยื่อตกปลากดคนชนบทหากินหมาน ฝากด้วยครับ